วิธีการใช้งานระบบการจัดการงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพ
กำหนดการจัดงานนัดพบออนไลน์
และลงพื้นที่สำรวจความต้องการของนายจ้าง สถานประกอบการ นายจ้าง สถานประกอบการ ลงทะเบียนเข้าใช้งาน และแจ้งตำแหน่งงานว่างในระบบไทยมีงานทำ กรณีนายจ้างเก่าสามารถเข้าใช้งานในระบบไทยมีงานทำ เพื่อประกาศตำแหน่งงานว่างได้ทันที
กรณีนายจ้างใหม่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำ
นายจ้าง สถานประกอบการ เข้าเว็บไซต์ไทยมีงานทำ คลิกที่คำว่าเข้าสู่ระบบ และเลือกนิติบุคคล เมื่อลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่คำว่าไทยมีงานทำ สมัครงานในประเทศ จากนั้นให้คลิกที่คำว่านายจ้าง
ซึ่งนายจ้างใหม่สามารถตรวจสอบ บันทึก และแก้ไขข้อมูล
และอัปโหลดไฟล์ต่างๆ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดปุ่มบันทึกเพื่อรอเจ้าหน้าที่อนุมัติ ผู้ดูแลระบบจะเข้าสู่ระบบไทยมีงานทำเพื่ออนุมัตินายจ้าง โดยคลิกที่คำว่าเข้าสู่ระบบ เลือกเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางาน เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกที่คำว่าไทยมีงานทำ สมัครงานในประเทศ จากนั้นกดที่รูปกระดิ่งขวามือและเลือกรออนุมัติ
ผู้ดูแลระบบสามารถใส่เลขนิติบุคคล หรือชื่อสถานประกอบการ เพื่อเลือกนายจ้าง สถานประกอบการ
และกดรูปเฟือง คลิกคำว่า รออนุมัติ เลือกอนุมัตินายจ้าง และกดบันทึก หลังจากผู้ดูแลระบบอนุมัติแล้ว นายจ้าง สถานประกอบการ จะทำการลงชื่อเข้าใช้ในระบบและประกาศตำแหน่งงานว่างในระบบไทยมีงานทำ นายจ้าง สถานประกอบการเข้าสู่ระบบไทยมีงานทำ คลิกที่คำว่าประกาศ ต่ออายุตำแหน่งงาน และคลิกที่คำว่าเพิ่ม นายจ้าง สถานประกอบการ กรอกรายละเอียดตำแหน่งงานว่างที่ต้องการรับสมัครให้ครบถ้วน เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก หากนายจ้างสถานประกอบการต้องการกรอกรายละเอียดเพิ่มเติม ให้กดปุ่มตกลง ในขั้นตอนนี้ นายจ้างสามารถเพิ่มรูปภาพหรือสถานที่ตั้งของบริษัท และกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครงานที่ต้องการได้ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึก นายจ้างสถานประกอบการสามารถดูตำแหน่งงานว่างที่เปิดรับสมัครได้ โดยคลิกที่คำว่านายจ้างเลือกประกาศ ต่ออายุตำแหน่งงาน ตำแหน่งงานว่างที่ต้องการรับสมัครจะปรากฏขึ้น จากนั้นหน่วยงานที่จัดงานจะแจ้งเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง เพื่อขอเปิดระบบนัดพบออนไลน์
ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่วนกลางจะกำหนด URL ตามที่หน่วยงานที่จัดงานแจ้งไว้
เลือกไทยมีงานทำ สมัครงานในประเทศ เลือกหัวข้อผู้ดูแลระบบ และเลือกจัดการตลาดนัดพบแรงงาน Job IT คลิกที่คำว่าเพิ่ม จะปรากฏหน้าต่างให้กรอกรายละเอียดงานนัดพบออนไลน์ และกำหนด URL การลงทะเบียน เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก งานนัดพบออนไลน์ที่กำหนดก็จะปรากฏขึ้น จากนั้นให้คลิกที่ไอคอนรูปดินสอ เพื่อเพิ่มผู้ดูแลระบบ คลิกที่คำว่า เพิ่มผู้ดูแลระบบ และเลือกรายชื่อที่ต้องการให้เป็นผู้ดูแลระบบ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก จากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่จัดงานเข้าสู่ระบบในเว็บไซต์ jobit.doe.go.th/ ชื่อ URL ที่กำหนด /auth/login เพื่อจัดแต่งหน้าเว็บประชาสัมพันธ์งาน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้เลือกคำว่าเจ้าหน้าที่และเลือกการประชาสัมพันธ์ Job IT คลิกที่ไอคอนดินสอเพื่อจัดแต่งหน้าเว็บ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่จัดงานสามารถอัปโหลดรูปและใส่รายละเอียดงานเพื่อตกแต่งหน้าเว็บได้ เมื่อจัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกและกดตกลง
จากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่จัดงานดึงข้อมูลนายจ้าง สถานประกอบการ และตำแหน่งงานว่างเข้าสู่งานนัดพบออนไลน์ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่จัดงานเข้าสู่ระบบเว็บนัดพบออนไลน์ เพื่อบันทึกเลขนิติบุคคลของนายจ้าง สถานประกอบการ
คลิกที่คำว่า ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน และกดตกลง จากนั้นคลิกที่คำว่า นายจ้าง และเลือกประกาศต่ออายุตำแหน่งงาน ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องของตำแหน่งงานว่างที่ต้องการเข้าร่วม กดเข้าร่วมงานนัดพบ IT และกดตกลงเพื่อรอเจ้าหน้าที่อนุมัติ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่จัดงานเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ jobit.doe.go.th/ ชื่อ URL ที่กำหนด /auth/login เพื่ออนุมัติตำแหน่งงานว่างเข้าร่วมงานนัดพบออนไลน์ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เลือกหัวข้อ เจ้าหน้าที่ และการอนุมัตินายจ้าง ตำแหน่งงาน เลขที่บูธ จะปรากฏรายชื่อนายจ้าง สถานประกอบการ ให้เจ้าหน้าที่กำหนดเลขที่บูธ และกดไอคอนรูปเฟืองเพื่ออนุมัติ จากนั้นให้เลือกคำว่า ดูตำแหน่งงาน เลือกไอคอนรูปเฟือง กดอนุมัติ และกดตกลง เมื่ออนุมัติตำแหน่งงานเรียบร้อยแล้ว ให้กดกลับเพื่อเผยแพร่นายจ้าง สถานประกอบการ และตำแหน่งงานว่างสู่เว็บไซต์ รายชื่อนายจ้าง สถานประกอบการ และตำแหน่งงานว่างที่ได้รับการอนุมัติ จะปรากฏที่หน้าหลักของเว็บไซต์ ผู้สมัครงานสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานผ่านหน้าเว็บนัดพบแรงงานออนไลน์ เมื่อนายจ้าง สถานประกอบการ ประกาศตำแหน่งงานว่างเรียบร้อยแล้ว ผู้หางานสามารถค้นหานายจ้าง สถานประกอบการ และตำแหน่งงานที่เข้าร่วมงานนัดพบแรงงาน นายจ้าง สถานประกอบการ สามารถดูข้อมูลของผู้หางานที่เลือกสมัครงานในตำแหน่งต่างๆ เพื่อนัดสัมภาษณ์งานผ่านระบบออนไลน์ เช่น ระบบ Zoom หรือแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างนายจ้างและผู้หางาน หากการสัมภาษณ์งานของนายจ้างและลูกจ้างเป็นการสัมภาษณ์ผ่านระบบ Zoom นายจ้างจะต้องเข้าไปลงทะเบียนในระบบ Zoom เพื่อสร้างลิงก์ในการสัมภาษณ์ผู้หางาน โดยเข้าสู่ระบบ Zoom เลือกหัวข้อ Meeting และ Schedule Meeting ให้นายจ้างกรอกรายละเอียดของการสัมภาษณ์ เช่น ชื่อการสัมภาษณ์ วันที่ และเวลาในการสัมภาษณ์ในกรณีที่ใช้โปรแกรม Zoom แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย นายจ้างจะสามารถเปิดห้องสัมภาษณ์ได้ห้องละ 40 นาทีต่อครั้ง หากหมดเวลา นายจ้างสามารถทำวิธีการเดิมเพื่อสร้างลิงก์ใหม่อีกครั้งได้ เมื่อนายจ้างกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่คำว่า Save ก็จะปรากฏหน้าต่างแสดงลิงก์ในการสัมภาษณ์ ให้นายจ้างเลือกคำว่า Copy Invitation และ Copy Meeting Invitation เพื่อส่งลิงก์หรือรหัสเข้าใช้งาน ห้องสัมภาษณ์ผ่านระบบ Zoom ให้แก่ผู้สมัครงาน เพื่อแจ้งวัน เวลาในการสัมภาษณ์ต่อไป เมื่อถึงวันนัดพบ นายจ้างและผู้หางานจะเข้าลิงก์ตามวันเวลาที่กำหนด เพื่อดำเนินการสัมภาษณ์ในตำแหน่งงานว่าง
การจัดงานนัดพบแรงงานออนไลน์ก็สามารถให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว กรมการจัดหางานบริการด้วยใจเพื่อคนไทยมีงานทำ